สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาดูการ ทำจุลินทรีย์น้ำแดงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ทดลองทำนะครับ เราดูกันว่าจะได้ผลเป็นยังไงนะครับ สำหรับ วัสดุที่ใช้นะครับ ก็มีไข่ไก่1ฟองนะครับ และก็นี้เป็นหัวเชื้อแต่ว่าไม่ใช่หัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำแดง ทั่วไปนะครับที่ มีกันอยู่ทั่วไปอันนี้คือเก็บมาจากถังของจุลินทรีย์ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ ก็มี ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มี ผงชูรสนะครับ แล้วก็มีน้ำปลานะครับ น้ำปลา อันนี้เราจะทำแค่ ประมาณ4 ลิตรครึ่งนะครับ โดยใส่ขวด ขวดน้ำขวดใสนะครับ ขวดเพชรความจุประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ 3 ขวดนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการทำนะครับ อันดับแรกแล้วก็ เคาะไข่ อันนี้เป็นไข่ไก่บ้านนะครับ แล้วก็ตี ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะครับ ไข่สีสวยนะครับ สีเหลืองสวย ตัวนี้ ตีไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ มีส่วนผสมต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ ผงชูรสนะครับ เนี่ยเป็นช้อนเล็กๆนะครับ ใส่ไป3ช้อนก็พอนะครับ แล้วก็ น้ำปลาครับ น้ำปลา ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ทีนี้เราต้องเติมน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้ผงชูรสละลายนะครับ นี่ก็ ชงต่อนะครับ คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่นะครับหรือจุลินทรีย์น้ำแดงในบางท่านอาจจะ เพาะได้เองนะครับหมายถึงว่าเอาน้ำ ของที่บ้านนะครับ ที่ท่านมีอยู่ แต่บางที่ก็ ไม่เกิดนะครับไม่เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาเพราะว่า ในแหล่งน้ำตรงนั้นไม่มี เชื้อจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงอยู่นะครับ ก็เลยไม่สำเร็จนะครับก็จะเป็น ทิ้งไว้เป็นเดือนตากแดดไว้ก็ยังเป็นน้ำสีขาวอยู่นะครับ คือเขาไม่มีจุลินทรีย์ตัวนี้อยู่นะครับ ก็เลยไม่เกิดนะครับเพราะถ้าท่านจะทำก็ต้องมีหัวเชื้อมาช่วยนะครับ ในการเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ละลายหมดแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อได้ ส่วนผสมละลายหมดแล้วนะครับ เราก็มากรอกใส่ขวดนะครับโดยการแบ่งโดยประมาณนะครับ แบ่งเท่าๆกันนะครับ3ขวดกรอกแบบง่ายๆนะครับ1ช้อนนะครับ จริงๆได้ดีต้องมีตวงนะครับแต่นี่ไม่ได้ตวงนะครับใช้ช้อนตวงเอานะครับ1ช้อน2ช้อน แบบบ้านๆนะครับ มันจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าหิวข้าวนะครับ อันนี้ประมาณ3ช้อนได้โอเค ไข่ไก่ก็ใช้เบอร์เล็กนะครับ ถ้าซื้อตลาดก็ประมาณเบอร์3นะครับ อันนี้เป็นไข่ ที่บ้านก็ฟองจะเล็กหน่อย โอเคได้ ถ้าเท่ากันและพอประมาณนะครับ เอา มีกองเชียร์ด้วยนะครับวันนี้ ทีนี้เราก็จะใส่หัวเชื้อนะครับ ใส่ไม่เยอะ ให้พอมีเชื้ออยู่นะครับ ก็ประมาณเอานะครับนี่มีกลวยมาช่วยแล้วนะครับ โอ้ 1 2 3 4 5นะครับ เมื่อใส่หัวเชื้อได้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาเติมน้ำนะครับ เติมน้ำ อันนี้ใช้น้ำสะอาดเลยนะครับ เติมน้ำให้เต็มขวดนะครับ ทีนี้มันจะมีฟองอยู่นะครับ เราก็ต้องให้ฟองออกให้หมดเลยนะครับ บีบนะครับใช้วิธีบีบขวดนะครับให้ฟองออกมาให้หมดนะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝา ฟองออกหมดแล้วก็ปิดฝานะครับจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือ เราเติมน้ำจนเต็มขวดเรียบร้อยนะครับได้3ขวดนะครับ ได้อย่างนี้นะครับลักษณะ เรียบร้อยทีนี้ก็เอาไปวางไว้กลางแดดนะครับกลางแจ้ง ทีนี้ก็เอามาวางกลางแจ้งนะครับ ให้โดนแดดนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ปกตินี่ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ ถึงจะเอาไปใช้ได้ แล้วก็เมื่อเราวางกลางแดดแล้วเนี่ย เราต้องมีการ เขย่าทุกวันนะครับ วันละครั้งหรือ2ครั้งโดยการกลับหัวแบบนี้นะครับ เพื่อให้การย่อยสลายได้สมบูรณ์นะครับ ได้ทั่วถึงนะครับ สำหรับวันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิก แฟนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามบ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ